ทำหน้าที่ค่ะ ทำไม เนี่ยมายืนนี่ไหม เพราะมันกว้างมาก
ครับผม
มันล้นไปมาลูกซ้อนไหม มันล้นมากสองแถวเป็นสองแถวลูกเอาใครพ่อสูงอยู่หลังพี่แม็กอยู่หลังแม็กอยู่สูง ตอนตัวเล็กอยู่ข้างหน้า ดูย่อลูกเดี๋ยวจะเห็นเพราะว่า
จัดเลยจัดเลยจัดเลย
ไม่หรอก ดูจัดระเบียบสิ
จดไว้ก่อนจดไว้ก่อน
อ่า
มันต้องย่อเหรอ
มา
ไป
ได้ไหม เออเนี่ยมาก็ได้ไหม
เฮ้ยมันมีกี่โปรเจกต์อะดูมันดีอะ
โอเค
มีกี่โปรเจกต์อะอาชีอะอันนี้เรื่องเดียวกันเลยหรือว่าไม่คนละเรื่องเลย
หรือว่าเฉียง
เรื่อง รวมใช่ไหม
โอเคมีอะไรติดไหลเต้เหรอครับอ๋อไม่มี
เพราะอะไรเขาจัดระเบียบกันอยู่
ซ้อนไหล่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 
ได้ พี่แม็กพี่แม็กพี่แม็ก
โอเค
ได้อยู่
เออ กำลังสงสัยว่าตอนนี้จากโปรเจกต์ไหนกันบ้างเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
อ๋อ
มันมีกี่โปรเจกต์เอาจะบอกไว้หน่อยสิ
งั้นเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนค่ะโปรเจกต์อะไรคะ
ครับผม
ฝั่งนี้นะฮะก็โปรเจกต์พบเธอครับผมที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้แล้วมากๆครับก็คือ
เดือนหน้านี้แหละอ่ะ
เดือนหน้าแหละใช่ใช่ใช่เพราะมันก็เหลือ
อุ้ยไวมาก จริงเหรอ
อีกเดือนเดียวแล้วนะฮะใช่ไหม
ไวมากอะ
ใช่ก็คือเหลือเฮ้ยอะไรวะ <laughs> ก็คือเดือนหน้าครับธันวาคมนี้พบเธอก็กำลังจะมาแล้วครับใช่
อ่า เป็นไงบ้างฮะกับ พบเธอตอนนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ โอ้ถ้าเอาแบบเร็วๆนี่ก็น่าจะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งครับตอนนี้ที่กำลังถ่ายกันไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งแต่ว่าก็กำลังเร่งถ่ายอยู่ครับแต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีอุปสรรคเยอะหน่อยเรื่องของแบบว่าฟ้าฝนอากาศบางทีแบบว่าไปถ่ายเงี้ยด้วยความที่setting เป็นย้อนเป็นอยุธยาอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเสียงฝนหรืออะไรพอฝนมันตกหนักมันก็ถ่ายไม่ได้หรือว่าน้ำท่วมก็ถ่ายไม่ได้เหมือนกันก็เลยช่วงนี้ก็เลยเป็นอุปสรรคนิดนึงครับในการถ่ายใช่
ย้อนยุค
มีกี่เรื่องครับของบ้านเรา
เนี่ยเรื่องต่อไปโปรเจกต์ต่อไปไงนี่ทีละโปรเจกต์เข้าไปทีละโปรเจกต์ทีละโปรเจกต์
มีหลายโปรเจกต์เนาะได้เลยคุณแม่คุณยังไงคะเอ่ย
โปรเจกต์ของพี่เจมส์คือ
โปร
เอาเลย
อะไรคะ
เจกต์ต่อไปกับพี่เจมส์
ครับผมก็โปรเจกต์ของเจนะครับผมก็จะเป็นรักสุดใจนายแฟนบอยครับผมหรือว่า
นี่แหละ
Mister Fanboy ใช่ครับผมแต่ว่าตอนนี้คือน้องอูกับน้องเฟย์ก็คือต้องรีบไปทำงานก่อนก็เลยทิ้งผมเป็นตัวแทนไว้
เฮ้ย
เหลือคนเดียวเลยตอนนี้เราเป็นตัวแทนโปรเจกต์คนเดียวเลย
ใช่ครับผม ก็นายนะครับผมก็วันนี้ก็มาออกงานแทนเตอร์กับว่าน
เป็นไงบ้างสำหรับพี่เจมส์โปรเจกต์นี้
ก็โปรเจกต์นี้ก็จะเริ่มถ่ายทำภายในปีหน้าครับผมแต่ว่าตอนสิ้นเดือนนี้หรือว่าช่วงนี้พวกเราก็เริ่มทำการแบบว่าทำการเวิร์กช็อปครับผมการปรับตัวละครแล้วก็มีการปรับบทให้แรงขึ้นด้วย
แรงแรงขนาดไหน
แรงก็คือแบบบางเรื่องที่อยู่ในวงการเราก็มักจะไม่พูดกันแต่ว่าในแฟนบอยก็ จะเอาออกมาพูด
อืม
ใช่ครับผมแต่ว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะทุกคนแบบให้คิดว่าเป็นแบบ วิจารณญาณ
เนี่ย
ใน
วิจารณญาณ
ใช่ใน
หรือว่าไลฟ์แค่ในซีรีส์
การฟัง จักรยาน
พี่เจนจะไลฟ์ขนาดไหนคะ
หน้าแบบนี้ผมร้ายลงหมด
เออ
ติดโบโชว์หน่อยติดโบ
ผมว่าแหละ นั่นแหละครับผมก็จะมีการปรับบทด้วยครับเพราะว่าคืออยากให้ทุกคนได้ดูเลยเพราะว่าแบบบางบทหรือว่าบางซีนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการที่แบบอ่ะถ้าเป็นเรากันเองเงี้ยเราก็จะแบบรู้ๆกันแต่ว่าแบบเราก็อยากให้คนที่ได้ดูอยู่หลังกล้องอ่ะได้รับรู้ในบางอย่างบ้างในทางที่แบบจริงๆอ่ะผมอะรู้สึกว่าแบบ ทุกๆอาชีพมันก็จะมีดีและไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่มันก็จะมีแบบด้านขาวกับด้านดำอะไรเงี้ยใช่ครับเราก็
ด้านด
จะเอา รวมๆกันมาให้ทุกคนได้ดูกัน
ำเอาด้านมืดมาให้ดูกันบ้าง
ไม่ ก็แบบว่าแบบเป็นกลิ่นละกันเป็นกลิ่นละกันใช่ครับผม
เก่งจริงๆ จะเริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่ครับ
ก็ตอนที่คุยกับพี่อากับเอ้ยพี่ก้ากับพี่ออปชั่นก็ประมาณแบบต้นปีหน้าครับใช่ครับผม
แต่ว่าปีหน้าได้ดูแน่นอน
ใช่ผมก็จะมี แพทจีมีริวจินมีเซฟอูมีเจมส์ด้วยครับผมแล้วก็มีนักแสดงท่านอื่นที่มาร่วมด้วยใช่ครับขอฝากด้วยครับ
อ่ะ
เรื่องต่อไป
น้องนัทค่ะลูกน้องนัทยังคู่กับพี่แม็กเหมือนเดิมไหม
ครับ ของนัทยังคู่กันอยู่ครับผม
<laughs>
ไม่เคยทิ้งกันครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นคู่ขวัญ
เอาพี่แม็กขึ้นมาหน่อยพี่แม็กขึ้นมาหน่อยพี่แม็กขึ้นมาหน่อย เอ
เออ
ของบ้านดมดแล้วตอนนี้เพราะ
อ
มีนัทมีแม็ก
ว่า อาวุโสสุดเลยครับผม
ใครอาวุโส
ในเรื่องของการอยู่นานแต่ถ้าในเรื่องของอายุก็
ใครว่าสู
เรียกว่าอยู่นานกว่าคนอื่นๆแล้วกันครับ
ครับผม
เรียกว่าเป็นเสาหลักของ
อะไรนะ
อยู่มานานกว่าครับผม
ค่ายเสาหลักเสาหลักเนาะ
เป็นเสาต้นหนึ่งของค่าย
เออ
เสาหลักเมือง
เสาตกน้ำมันครับผม
ใช่
อ่ะเรื่องเราเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
เรื่องของเราเรื่องอะไรฮะ
ครับอานะ
ครับผมก็ ที่สามของเธอนะครับ Your Third Series ก็จะเรื่องราวเกี่ยวกับคุณสามเลยเป็นคนต้นเหตุครับคือเขาว่าอกหักและเขาก็หนีไปเขาเรียกว่าพักใจที่เกาะพะงันครับส่วนนัทอะเป็นเลขาของคุณสิบเป็นพี่น้องของพี่แม็ก
พี่ชายผม ใช่ครับ
ชื่อแจมครับได้รับมอบหมายให้ไปตามคุณสามกลับมาเพื่อร่วมงานแต่งงานของเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในเครือญาติของอดิศรกรุ๊ปครับผม
ครับ
อ้าวถ้าอย่างนั้นไปถ่ายเกาะมันก็จะต้องแบบ
เออ
ชุดเชิ้ตอะไรยังไงคะพี่
ชุด
อ้
costume ยังไง
แม็ก
าวก็
ก็ ชุดเชิ้ตก็อาจจะไม่ต้องพกไปเยอะครับ
อ่า
เพราะอาจจะไม่ได้ใส่อะไรเยอะครับผม
โอ้
หมายถึงว่าไม่ได้ใส่ชุดอะไรที่แบบอยู่กรุงเทพก็อาจจะใส่ชุดชิลๆตามแบบริมทะเลอะไรอย่างนี้ใช่ครับใช่
อ่าใช่มัน
เพราะหลายคนก็คาดหวังว่าเอ๊ะไอตัวที่เปิดออกมามันดูเยอะไปหรือเปล่าเสื้อผ้ามันเยอะไปหรือเปล่า
เออ
อ๋อก็อาจจะแบบลมมันแรงขนาดนั้นอาจจะมีปลิวๆกันได้ครับ
ใช่
เป็นเวอร์ชันหลอกเวอร์ชัน
ก็เลยเขา
อะไรนะครับ
หลอก
พี่สามเขาเลย
ใช่ใช่ครับ
เน้นน้อยชิ้นเอาครับผม
ครับผมก็ครับ
นะครับ
<coughs> ประมาณนี้ครับประมาณนี้
เอาก็ อยากจะฝากแบบว่า ฝากเอาใจช่วยพวกเราด้วยครับผมว่าน้องแจมจะตามพี่สามกลับมาได้ไหมแล้วมันจะมีเรื่องราวอะไรต่อไปครับผม
ครับ
ได้ฮะ
เราจะได้เห็นกลิ่นอายใหม่ๆของพี่แม็กกับน้องนัทไหมครับเรื่องนี้เพราะว่าเราร่วมกันหลายหลายเรื่องแล้วที่ว่าจนดูรู้ว่าเป็นเคมีประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
โหก็ ครับผมว่าอันนี้ใหม่มากเนาะ
อันนี้เป็น character จะเป็น feel แบบว่า เป็น feel แบบ comedy ครับแล้วก็ พอที่ผ่านมาดราม่าหลายเรื่องมากๆครับแล้วก็อันนี้เป็น
ใช่
comedy แล้วก็มีความเบียวนิดนึงฮะคิดว่าน่าจะสนุกมากๆครับ
คือแบบว่าเหมือน character ของพวกเราในเรื่องเก่าๆเนี่ยครับมันจะมีความแบบห่างตัวตนจากพวกเรานิดนึงแต่ว่าพอมันเป็นที่สามของเธอเหมือนเราได้กลับไปเป็นตัวเองมากขึ้นครับผม
เอาตัวเองออกมาเล่นได้เลย
ก็ถ้าเป็นพี่แม็กก็ใช่ฮะส่วนนั้น
อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นอาจจะ โอ้ยส่วนหนึ่งแล้วกันครับประมาณส่วนหนึ่งครับแล้วก็ต้องเพิ่มเข้าไปอีกเยอะครับก็ตอนนี้ก็กำลังแบบซึมซับตัวละครเรียนรู้ตัวละครครับผมแล้วก็ใกล้จะถ่ายทำกันแล้วครับ
เออ
ใช่ครับผมก็
ทำไมน้องนัทถึงบอกว่ามีความเป็นพี่แม็กอะคะ
อ๋อก็คือแบบปกติพี่แม็กเขาจะได้ออกมาแสดงใน look ที่แบบมาดขรึมอะไรเงี้ยฮะซึ่ง character ตัวตนของเขาจริงๆเขามีมุมทะเล้นความแบบ ความพี่สามความติงตองอะไรเงี้ยครับซ่อนอยู่ซึ่ง
อืม
พี่เขาจะได้เอามาโชว์ในเนี้ยเต็มที่เลยครับผม
ครับ
เขาแบบอัดอั้นไว้หลายปีมากฮะ
เห็นไหมล่ะปล่อยของเลยเรื่องนี้ว่างั้น
ใช่ ปล่อยของเลย
ได้ปลดปล่อยได้ปลดปล่อย
ครับตอน
โปรเจกต์สุดท้ายใช่ไหมโปรเจกต์สุดท้ายใช่ไหมเรา
อ๋อยังครับ
ไม่
ฮะสุดท้ายแล้วเหรอ
ยังไม่สุดท้ายโอ้โห
อ่ะโปรเจกต์พี่เติ้ลคืออะไรคะ
เราด้วยกันไหมหรือว่า
โปรเจกต์ของนั่นแหละฮะอ๋อโปรเจกต์ของเราคืออะไรฮะ
ของเต้นกับเต้นก่อน
เออ
ไม่
ไม่มี
ไม่โปรเจกต์ของผมคือเมื่อผมอยากเป็นยูทูบเบอร์แข่งกับแฟนเก่า
คนละเรื่อง
อ่า
ใช่ครับก็เป็นใช่ครับ เอา story ด้วยเหรอฮะ
แล้วยังไงคะ
แล้วเรามาคนเดียวเหรอวันเนี้ย
วันนี้เรามาคนเดียวครับเพราะว่าวันนี้น้องติดธุระจริงๆน้องมาแล้วครับแต่ว่าเสร็จแล้วก็ไปทำธุระต่อ
เออ อ่า
อันนี้คือเป็นนำเป็นเล่นนำแล้วใช่ไหม
เป็นนำคู่เรื่องแรกของเต้นกับเฟิร์สวันใช่ไหม
เรื่องแรกใช่ครับเล่นนำเราครับ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับพี่เติ้ล
เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ยูทูบเบอร์แหละครับก็ตัวน้องเองจะเล่นเป็นตัวละครที่ชื่อชอบคุณก็จะมีแฟนเก่าทำยูทูบเบอร์มาด้วยกันแล้ววันหนึ่งก็แบบเลิกกันไปแล้วเขาก็เอาช่องไปเลยอะไรเงี้ยเขาขโมยไปเลย
โอ้ยไม่ดีเลย
อุ๊ยคุณเนาะเหมือน
สีเหลืองช่องสีเหลืองปะเนี่ย
เรื่องใครปะเนี่ย
ช่องสีเหลือง
ช่องสีเหลืองเหลืองอะ
ช่องอะไร
มันดีเวิร์
วันดีเวิร์กอาจจะเป็นวันดีเวิร์ก
ต้องเป็นเหลือง
เออ
ใช่เขาเอาไปเลยแล้วเขาก็บอกว่าแล้วตัวน้องชอบคุณเองก็บอกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำ
เออ
YouTube แข่งให้ดีกว่า
อุ้ยคุ้นๆเหมือนกันเนาะมันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นจริง
คุณเหมือน จริงนะ
เออยูทูบเบอร์อะไรแบบนี้เยอะ
แล้วเราก็เป็น แล้วเราก็เป็นคนคนนั้นที่ไปสมัครเป็นตากล้องที่จะไปช่วยให้เขาแบบ success ในเรื่องนี้
อ่า
คือเราจะมาเป็นพระเอกขี่ม้าขาวช่วยเขาอย่างเงี้ยเหรอ
พอร์ต
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น
เออก็เลยตกหลุมรักเขาเลย
ยัง
ยัง
อาจจะยัง
เรื่องนี้ใครรักก่อน
ฮะ
เรื่องนี้ใครชอบก่อน
เอาจริงๆผมไม่ได้รักเขาเลย
เฮ้ย
อุ้ย ป่า
แต่ไม่ได้รักเขาเลยเหรอ
ป่าไม่ตกใจ
แต่อะไร
แต่
ผมพูดเล่นครับ
ไม่
ผมพูดเล่นครับ
คดีเก่า
เดี๋ยว
ไม่
คดีเก่ายัง
ได้รักแต่คลั่งเขาเลย
<laughs> ไม่เดี๋ยวในเรื่องเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆพัฒนาความ
อ๋
อ๋อ
สัมพันธ์ไปตอนแรกมันเริ่มอาจจะเริ่มจากอะไรเราไม่รู้ไงใช่อาจจะมีปมบางอย่างก็ได้อยากให้ทุกคนติดตามเรื่องนี้ครับ
อ อ่า
แต่เห็นมีอีกโปรเจกต์หนึ่งคือ
อ๋อใช่ใช่
เขมจิรา
ใช่ครับกับเขมจิรา special ใช่ไหมครับคืออะไรนะฮะ
อ่า
ใช่สิงานของเรานะ
ใช่ใช่ใช่
หรือมันมีเขมจิมันหรือ
ใช่
งานเราเลยอ่ะ
มันมีเขมจิราอะไรอีกวะ
เขมจิราครับเขมจิราก็ EP special ก็ปีหน้าครับผมแต่ว่าเราก็ยังก็กำลังคุยรายละเอียดกันอยู่ว่า
ถ่ายจบยังตอนเนี้ย
ตอนนี้ไปได้7 EP แล้วครับ
อุ้ย ถ่ายไวมาก
ไวมากไวมาก
แล้วมีกี่ EP นะทั้งหมดอะ
ฮะ78มั้งถ้าพี่จำไม่ผิดแต่ไม่ได้พูด
78 โอ้
เยอะกว่าตอนนี้นี่
น่าจะเป็นละครยาว
เรียกว่าตอนจริงอีกนะ
เป็นละครแนวตั้งฮะ
อ๋อแต่
อ๋อ ชอบเลยแบบนี้
ตั้ง
ไม่ได้อะไรเหมือนเดิม
จะ
ครับงาน
ซึ่งตอนนี้คือต้องคุยเรื่องบทกับเจ้าของบทแล้วนะ
ตอนนี้ทางหลังบ้านก็กำลังคุยอยู่
ซึ่งเขาเกริ่นไหมคะว่าจะเป็นแบบรูปแบบไหน
ไม่รู้อันนี้ผมตอบไม่ได้ผมอยู่คนเดียวด้วยเนี่ยทำไมไม่มาเลยสามคนนะผมงงมากเลย
ไม่มีใครช่วย
พี่ออฟอาจจะไม่ให้บอก
แต่เฟิร์สเคยบอกไม่ใช่หรอ
บอกว่า
จะแต่งงานนู่นนั่นนี่
โอ้ย
ผมก็อยากแต่งเหมือนกันครับ
หรือว่าชีวิตจริง
ในเรื่องถ้าเป็นไปได้เราก็อยากให้ตัวละครแบบว่ามีความสุขมี part ในการใช้ชีวิตครอบครัว
ต้องมีอะไรจะพูดไหมพี่รู้สึกเหมือนต้องแบบต้องมีเสียงในหัว
ไม่ ก็บอกก็ไม่ไหวแล้ว
สนุกอยู่ฮะ enjoy
หรือเรารู้อะไรมาที่
รู้อะไรไหม
เรา
พี่เติ้ลรู้ยัง
พี่ยังไม่รู้อะไร
ก็ยังไม่รู้
ครับผม
จะได้ดูประมาณเมื่อไหร่คะ
78 EP ก็อีก3 ปี 5 ปี
78อาจจะ5ใช่แต่ว่าเดี๋ยวต้นปีเรามีคอนเสิร์ตเขมจิรา เจอกันที่คอนเสิร์ต
ไม่ค่ะ
โปรเจกต์
เอาซีรีส์ผมไม่รู้เรื่องเลยจริงๆครับพี่ออฟน่าอยู่แถวนี้ด้วย
พี่ออฟไม่ได้มาด้วย
ใช่ครับ
เขาไม่ได้เล่าเราเลยเหรอ
ไม่ได้เล่าให้เราฟังเลยเพราะเขาน่าจะเห็นจากการสัมภาษณ์หลายๆสัมภาษณ์ของเรา
ว่าไม่บอกดีกว่า
จริงครับวันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าต้องขึ้นเวทีจนกระทั่งเขาเปิดจอขึ้นมาว่าเราต้องขึ้นนะอะไรมี
อันนี้ต้องคิดแล้วนะอันนี้ต้องคิดละ
ต้องคิดละเริ่มแปลก
เดี๋ยวนะเขาบอกใช่ไหมว่าพี่เติ้ลยังเล่นอยู่
เรายังอยู่ในโปรเจกต์ใช่ไหม
ๆอาจจะยังอยู่นะฮะอาจจะยังอยู่ครับผม
โปรเจกต์
พี่ก้องเลย
ครับผมก้องกับพี่โทครับวันนี้พี่โทติดภารกิจเหมือนกันมาแล้วแต่ว่าไปแล้วครับก็
ไป
หมายถึงว่าไปทำงาน
ใจไม่ดีเลย
Unknown Lover ครับเขาชื่ออันวาเป็น Original by iQIYI เหมือนกันเพิ่งรู้เหมือนกัน
เอ้า
ได้ไหม
เขามารู้ที่งานเหรอ
รู้เมื่อกี้นี่บอกเฮ้ยเซอร์ไพรส์อยู่ดีได้ขึ้นไปก่อนคนอื่นก็แบบเอ้าทำไมก้องไปคนเดียว original
ซึ่งในเรื่องนี้ค่อนข้างคนแบบรอคอย
ใช่ครับแบบ
เพราะเรื่องค่อนข้างแซ่บเหมือนกัน
ใช่ครับแบบก็คือถ้าเทียบกับกี่หมื่นฟ้าคือเหมือนแบบ
คนละพลิก
คนเราแบบบ้านคนละสีกันเลยอ่ะ
ยินหยาง
แบบสีชมพูอันนี้แบบว่าสีแบบว่า
ดำไหมครับ
ก็ไม่ดำ
เทาๆ
อาจจะแบบว่า
น้ำเงินไหม
อาจจะเป็น
เขียวไหม หรือไงดี
เอาดีๆแล้วก็
สีแสดเลยร้อนแรงดี
สี
ใส่รุ้งแล้วกัน
สายรุ้งอะเพราะว่าคนเราเนี่ยชีวิตมันต้องมีแบบหลากหลายหลากหลายสีสันอะไรอย่างงี้
คือธีมสดใสขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็จริงๆสายรุ้งมันก็แบบมีทั้งแบบสดใสแล้วก็ไม่สดใสบ้าง อย่างสีม่วงเนี่ย
Yellow
โอ้แล้วไปเลย
มาหมดเลย
เล่นสี
ไปเร็วไป
แล้วได้ขายซีรีส์เรานิดนึง
ขายหน่อยขายหน่อย
เรื่องราวอะไรยังไงขายนิดนึงลูก
ให้ผมขาย
ขายนิดนึง spoil เล็กน้อย พูดไปเลยเดี๋ยวเขาพี่เขาด่าที่หลังอยู่แล้ว
ไม่ใช่คือจริงๆก็อยากพูดแหละแต่ว่ายังไม่ค่อยรู้อะไรเพราะแบบว่าเป็นแบบมันก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบค่อนข้างจะไกลอยู่เหมือนกันครับก็อยากฝากให้ทุกคนรอคอยดีกว่าเพราะว่า แบบ ก็ปีหน้าก็จะเรียนจบแล้วครับ ก็จะตั้งใจกับสิ่ง
ไปเรื่องเรียนใช่ไหม
ไม่ได้เรียนแล้วหมายถึงปีหน้าเราเรียนจบ
เรียนจบ
ไม่ใช่ละครเรียนจบนะ
ปีหน้า
ลุย
กล้องจีโร่จะเรียนจบแล้วฮะ
คือเรียนจบแล้วยังไง
เต็มที่
คือเรียนจบแล้วยังไง
แล้วก็
ได้ลุยงานเต็มที่
เป็นนักแสดงต่อก่อนไม่อยากเป็นวิศวะ ยังไม่อยากเป็นเท่าไหร่ ว่างๆค่อยไปเป็นครับ
ก็ยังไม่ได้มีเรื่องซีรีส์เราอยู่ดีเนาะ
ว่าง
ก็เอาจริงๆก็อยากให้รอติดตามทาง official มากกว่าครับเพราะว่าส่วนตัวผมก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่
รอพี่เขาบอก
ใช่ครับ
แต่นี้พี่ออฟเริ่มไม่ค่อยบอกอะไรเรา
ใช่
ดีแล้วแหละค่ะ
ยังไม่รู้เหมือนกัน
น้องฝั่งนี้ก็สงสัยว่างเมื่อไหร่ที่ว่างๆค่อยไปเป็นเนี่ย
ว่างๆเอาไว้ค่อยคุยกัน
ครับผม
โอเคเรียบร้อยนะคะบ้าน
ขอฝากเพิ่มอีกสองเรื่องครับ
ฝาก
ด้วงกับเธอครับผม
ครับผม
ใช่
ป๋อกับตีวันนี้ก็ไปแล้วใช่ไหมครับป๋อกับตีแล้วก็ของนุนิวซีครับ
มนรักฮักอีหลี
นี่ครับผม
ใช่ครับผม ขอฝากทั้งสอง
ขอฝากดูมันดีด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะเด็ก
พี่แม็กขึ้นมาถ่ายรูปนะครับ
นี่นายขึ้นมาเลยฮะ
เอาเรียงเลยค่ะทีนี้เรียงเลยค่ะแล้วพี่ถอยให้เอาทุกคนเรียงแถวหน้ากระดานเลยค่ะ
น้องด้านหลังเลยครับลูก โชว์หน่อเพกูทองกูชูโชว์ เอาไม่รู้ เอาไปเที่ยวเราไปแล้วไม่ใช่หรอการเป็นร้านใช่ไหม พี่เบิ้มดู เฮ้ย PDPA ปะเนี่ย ไม่เรียก เรียบร้อย อุ้ยใช้ iPhone หมดแล้ว AirDrop นะคะโอเค เรียบร้อย โอเคค่ะน้องๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
วันนี้เธอไม่ชนะฉันหรอก
ผิงผิง
เพราะเธอมาคนเดียว
ได้